อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นสองนะครับหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับปีสองสี่แปดห้านะครับนะนี่ครับจะเป็นลักษณะเป็นเหรียญปั๊มโบราณนะครับนะนี่ครับนะครับอันดับแรกนะครับเวลาเราดูนะครับนะครับเหรียญพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับนะองค์นี้เป็นองค์พิมพ์ปั๊มตัดโบราณนะครับนะเราจะสังเกตนะครับอันดับแรกเราจะเห็นเส้นแตกนะครับนะคำว่าพระพุทธไตรครับเป็นเส้นแตกผ่านตัวหนังสือลงไปคมๆนะครับนี่ครับเส้นแตกนี้จะคมชัดนะครับนะแล้วตามพื้นเหรียญพวกนี้ครับจะมีเหมือนนะครับผดกลากนะครับนะขึ้นตามบริเวณพื้นเหรียญนะครับนะตามพื้นเหรียญต่างๆครับนี่ครับด้านหลังนะครับยิ่งเห็นชัดเลยนะครับรอยกากพวกนี้ครับจะคมชัดมากครับจะเป็นธรรมชาติและมีความคมชัดมากๆครับตัวหนังสือฟอนต์พวกนี้ครับนะรายละเอียดนะครับนะฟอนต์ตัวหนังสือพวกนี้ครับจะแกะออกมาคมชัดมากนะครับเหรียญสองสี่แปดกว่าครับดูครับลักษณะฟอนต์ดูแม้กระทั่งนะครับเส้นจีวรครับริ้วจีวรนะครับนะเม็ดพระศกพวกนี้ครับจะมีความคมชัดนะครับให้เราสังเกตดูเห็นไหมครับนะครับเม็ดพระศกนะครับตั้งขึ้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับจีวรนะครับนะเส้นแตกจีวรนะครับดู ธรรมชาติตัวหนังสือดูพระอัครสาวกครับพวกนี้คมชัดมากแล้วนะครับบริเวณด้านหลังนะครับนะรูเจาะหูเหรียญครับเนื่องจากเป็นเหรียญที่ปั๊มตัดโบราณนะครับนะรูเจาะจะมีการปลิ้นเป็นธรรมชาตินี่ครับรอยปลิ้นจะปลิ้นเจาะแบบทะลุเกินออกมาเลยนะครับรอยปลิ้นของหูเจาะด้านหลังเหรียญครับแล้วเหรียญนะครับจะเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับนะนี่ครับหูห่วงเหรียญจะเชื่อมมานะครับนะถ้าเป็นหูเดิมๆนะครับนี่ครับจะเชื่อมด้วยน้ำยาประสานเงินหรือว่าเป็นน้ำยาประสานนะครับนะนี่นะครับนะนะครับยันเชื่อมครับแล้วนะครับสุดท้ายครับขอบตัดโบราณครับนะจะตัดแบบไม่สุดครับเห็นไหมร่องรอยการตัดพวกนี้ครับจะเลือนๆหน่อยนะครับจะไม่คมชัดเห็นไหมรอยใบมีดตัดเห็นไหมครับร่องซี่ๆนะครับนะซี่ๆที่เกิดจากนะครับเครื่องปั๊มนะครับตัวตัดนะครับนะเห็นไหมรอยซี่พวกนี้จะไม่ค่อยชัดละนะครับนะเพราะเป็นปั๊มตัดโบราณครับนี่ครับแล้วจะตัดไม่ไม่สุดขอบเหรียญด้วยนะครับนะธรรมชาตินะครับจะตัดไม่สุดขอบเหรียญด้วยนะครับนะนี่เห็นไหมครับจะตัดไม่สุดขอบเหรียญครับแบบในคลิปนี้นะครับนะ นี่นะครับนะท่านไหนมีนะครับแบบนี้นะครับสวยๆนะครับผมยินดีรับเช่านะครับองค์หนึ่ง สามหมื่น บาทจนถึง ห้าหมื่น บาทนะครับอยู่ที่ความสวยนะครับนะครับส่งมาขายตามไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมพิมพ์ at sign นำหน้านะครับตามด้วย A ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กสามตัวตามด้วยเลขเจ็ด สี่ตัวนะครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะครับวันนี้เอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ